สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำแกงหอยให้เด็กๆกิน ตอนนี้ก็อยู่ตรง สวนหย่อมนะคะ สวนครัว ก็มาเฝ้าไก่มาเฝ้าวัว มันเด็กๆก็อยู่ตรงนี้ เรากินข้าว แกงได้
Animal animal
ซูโม่อยากกินแกงหอย แกงหม้อเล็กๆก็พอ เตาก็เล็กๆ หม้อก็เล็กๆ ซูโม่ไม่กินเผ็ดก็เลย ใช้พริกอ่อน
กูเอาทางสื่อนั่น ตีเลย
ตำข้าวเหนียวแช่กับ หรือว่าข้าวเบือ
ที่นอนที่นอนมันนุ่มอย่าเหตุหนู
กับตะไคร้ แล้วก็พริกอ่อน
บอกแม่สิพ่อนี่ ที่นอนที่นอนกูอี
เติมน้ำนิดนึง น้ำไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าในหอยเขาก็จะมีน้ำ
ที่นอนกูหันกูเป็นคนบอกให้มึงได้
เดี๋ยวเขาก็จะคายน้ำออกมา
เป็นคนบอกให้มึงได้ที่ครับ แม่
จะปัก เดือดแล้ว ใส่น้ำปลาร้านิด
เสียมันเฮ็ดหนึ่งคน
ใส่แป้งนัวจักหน่อย โอ้ เยอะ เดือดแล้ว ผักที่เตรียมไว้ ใบชะพู ใบมะกรูด แล้วก็ผักผงชูรส ผักชายา หรือว่าคะน้าเม็กซิโก ใส่ผักเยอะๆ ใบมะกรูดใส่เพื่อความหอม โคเลโคเล เด็กๆเขาบอกไม่ชอบแบบแกงแบบน้ำเยอะ แกงน้ำคลุกคลิก ข้นๆ อันนั้นมีมะละกอด้วยใส่มะละกอ มะละกอห่าม ใส่มะกอกด้วย นี่มะกอก ปล่อยให้เดือด ก็รอให้สุก เติมน้ำตาลนิดนึง เอาลง พริกผลนิดนึง เพื่อความอร่อย ดูหน้าคนทำก่อน อร่อยแน่นอนปาร์ตี้บอก
หนูก็ไปบวชเรียน
สุกแล้ว เสร็จแล้วเทใส่จาน สุกแล้วลุยได้ ลุก ซูโม่ลุกมากิน ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ ขอตัวกินข้าวก่อนกับเด็กๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีก่อนเด็กๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ปาร์ตี้